สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ คำภาสี นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย รหัสนักศึกษา ห้าแปดสี่หนึ่งแปดหกศูนย์สามเจ็ด วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การที่อาหารติดคอค่ะ ปุ๊กกินอะไร ปุ๊ก ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องใช้มือข้างที่ถนัดค่ะ วางเหนือตรงสะดือนะคะ แล้วก็มืออีกข้างประกบกันค่ะ แล้วก็กระทุ้งขึ้นเป็นแนวเฉียงนะคะ ห้าครั้งค่ะ ค่ะ เราทำการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้สังเกตดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมออกมาจากคอผู้ป่วยหรือไม่ ถ้ายังไม่มีนะคะ ให้ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ห้าครั้งต่อหนึ่งเซตนะคะ ค่ะ หากพบว่าผู้ป่วยหมดสติไปก็ให้ทำการช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจหรือการทำ ซี พี อาร์ ค่ะ การช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยวิธีนี้นะคะ อาจจะทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บหรือบอบช้ำภายใน เมื่อทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้เสร็จแล้ว ควรให้ผู้ป่วยไปพบแพทย์ทุกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ